ที่เราแพ้ที่เราตายกันเนี่ยมันเป็นเพราะว่าผู้ใหญ่บ้านมันโง่
มึงเก่งมากมึงเป็น
ผมขอ เอาชื่อคุณปู่เป็นเดิมพันเลยไอคนนั้นเนี่ยมันทำผมทรงรีเจนต์กูใบให้แค่นี้เลยอ่ะ
โอ้ยไอ้ปะ
ไม่ได้ครับผมเป็นหมอครับ
ไม่ฟันมันไม่เหยิน
I have just begun. Ain't no mercy.
โอเค ผมได้เป็นโรนี้
ผมบอกเลยว่าเมื่อกี้ ที่เราแพ้ที่เราตายกันเนี่ยมันเป็นเพราะว่าผู้ใหญ่บ้านมันโง่
จริงครับ
จริงใครเห็นกับผมด้วย
มันเป็นบ้า
เออ
ผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านไม่มีความสามารถวันๆไม่ทำอะไรแดกแต่ภาษีประชาชน
มึงเก่งมากมึงเป็นมึงเก่งมากมึงเป็น
เออไป
ลองให้เขาเป็นเลยโอเคครับเป็น
ผมจะทำให้ดูว่าผู้ใหญ่บ้านจริงๆเขาเล่นกันยังไงกูขออย่างเดียวนะมึงอย่าเพิ่งฆ่ากูนะ กูขอแค่นี้เลย
ผู้ใหญ่บ้านจะตายก่อนพี่
ดูแลกูด้วยนะแล้วมึงจะไม่เสียใจที่มีคนดีๆอย่างกูเป็นผู้ใหญ่บ้าน
บ๊ายบายผู้ใหญ่บ้านเจอกันนะ
จะใช้คำนี้
ใจเย็นๆเด้อ
ปกป้องตูดกูด้วยความสามารถของผมนะครับ Investigator เนี่ย ก็คือจะสามารถแบบว่าส่องได้ว่า ใครมันทำอะไรยังไงเนี่ยอย่างเช่นผมส่องJAIRAWปุ๊บเนี่ยเราเลือกก่อนเลยว่าเราจะเลือกส่องใคร
กูจะหลับฝันดี
จากนั้นเดี๋ยวเหตุการณ์มันจะเกิดขึ้นในตอนคืนนะครับ ไอ้เชี่ยมีคนมาหากูจริงเนี่ย
อยู่บ้านครับ
ไอ้เหี้ยรปภกูไอ้แม่งเดินยืนกักกูไอ้สัตว์ แล้วผมออกไม่ได้ อุ้ยมีคนปกป้องผมว่า มีคนชุบผม แต่ว่าไม่ได้ชุบเพราะผมไม่ตาย
ไม่เชื่อคือแรกมันเก่งจังวะ
เชี่ย กูเกรงตูดมากเมื่อกี้ แต่ว่าโชคดีมีรปภแต่รปภก็ทำให้กูอ่ะออกไปสืบไม่ได้นะเว้ย
ไปสืบหรือไปฆ่าพูดจะชัด
ไปสืบไอ้ตำรวจมึงต้องไปกันบ้านคนที่สงสัยไม่ใช่มากันบ้านกูกูออกไม่ได้
เขาแบบคิดว่าเป็นคนบ้าเหมือนตายที่แล้วหรือเปล่าไงก็ต้องเช็ค
ไม่ผมบอกเลยว่าอาชีพผมเนี่ยขาดผมไปอ่ะ
แต่พี่เคไม่ออกจากบ้านไม่มีใครตายนะพี่ คืออะไรครับ
ไม่มีใคร
เคไม่ออกจากบ้านไม่มีใครตาย
ไม่มีใครตาย
เพราะว่ามันยังเกรงใจผู้ใหญ่บ้านอยู่มันก็เลยไม่ฆ่า
แค้นอะไรพี่ใจเย็นนะพี่ แค้น
มันยังเกรงใจผู้ใหญ่บ้านอยู่มันก็เลยไม่ฆ่าลองเปลี่ยนคนอื่นเป็นผู้ใหญ่บ้านไหนเฮีย3 ตบอ่ะคืนแรกกูบอกเลย
เออ3 หมดแล้วนะผู้ใหญ่
อั
นนี้โหวตออกนะอันนี้โหวตออกนะไม่ใช่ผู้ใหญ่
ใจเย็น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 ก่อน
คนอื่น skip คนอื่น skip ได้
ฆาตกรมีกี่คน
เฮ้ยเดี๋ยวกูผู้ใหญ่บ้านมึงล่อไป4แล้วเหรอ
ได้นะพี่
อีกคนนึงโหวตนะอีกคนนึงโหวตนะ
เอาง่ายๆนะฆาตกรแม่งนัว
เออแม่งเนียนอ่ะ
มึงใจเย็นนะ
พูดมากไง
เมื่อคืนน่ะ
โดนขัง
กูจะออกไปสืบแต่ใครไม่รู้มาขังงูหน้าบ้าน แล้วก็มีหมอมาปกป้องกูด้วย1คนไม่ข้อมูลแน่น
แล้วไอ้ตำรวจนี่อย่างเชี่ยเลยนะขังไม่ให้ออกแล้วโดนแทงหลายรอบแล้ว
เออโคตรชั่วเลย
ขังใส่ตัวมาแทงกูต่อในบ้านแม่งไม่ได้ห้ามเข้ามานะห้ามกูออกอย่างเดียว
ห้ามกูวิ่งหนี
จริงๆมันต้องห้ามฆาตกรมาดิวะไอ้เหี้ยมันห้ามคนออกจากบ้าน
มันไปห้ามผิดคนเว้ยมึงต้องไปห้ามบ้านฆาตกรไม่ใช่ห้ามกู
เป็นฆาตกรอ่ะ
มา
แสดงว่ามึงใช่ไหมไอ้สัตว์มาขังกูเนี่ยมึงมาอ้า
ไม่ใช่บ้าหรือเปล่า
ใช่
ผมจะออกไปซ่อมถนนพระราม2ครับแต่แม่งโดนขัง
ไอ้ส้มแสดอ่ะไอ้ส้มแสดเงียบๆนะแปลกๆนะมึงอ่ะตั้งแต่เกมเมื่อกี้นะ
แล้วไอ้เคที่บอกว่าเมื่อกี้อะไรนะมีหมอมาช่วยกูไม่ได้ออกจากบ้านนะครับน้องกูไม่ได้ไปช่วย
ไม่ผมไม่ได้หมายถึงพี่เป็นหมอหน้าอย่างพี่เป็นหมอไม่ได้อยู่แล้ว
พี่เป็นหมอ
หน้าอย่างพี่เป็นหมอไม่ได้
เพื่ออะไรวะเนี่ย
อุ้ย
ตอนนี้ผมจะไปส่องJAIRAWดูพฤติกรรมมันนี่เรากดส่องหมดละไอ้ตำรวจอะไรเนี่ยอย่าขอร้องอย่ามาปิดกั้นการจราจรของกู
มาทำไมบ้านกูไม่มีเน็ต
ไอ้เหี้ยมันมาจริงเฮ้ยเข้ามาทำอะไรอ่ะไอ้เหี้ยมันเข้ามาทำอะไรบ้านกูวะมาส่องมาครับดูสอดส่องดูแล
มันหัวเราะอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เหี้ย
เรียบร้อย
โอ้ย
กำลังสงสัยเขาเลย
เฮ้ย
ไปแล้ว
เอาไอ้แบ็คแตกไอ้แบ็คแตกกับลุงลิ้น
เฮ้ยทางนี้คนดีนะเป็นหมอจริงเหรอวะเนี่ย
เฮ้ย
หมอว่า
เฮ้ย
หมอจริงว่ะ
แสดงว่าพี่ลิ้นเป็นคนดูแลกูเหรอคืนแรกอ่ะ
หมอซ้ำไง
คืนแรกอ่ะพี่ลิ้นอ่ะไปปกป้องพี่เค 100% ส่วนผมอ่ะไปเอาง่ายนะผมเปิดเลยถ้าปกป้องถูกอ่ะบ้านมันจะเรืองแสงเขียวแล้วเมื่อคืนเนี่ยคืนล่าสุดเลยนะผมไปบ้านพี่เคถูกไหม
อ่าฮะเอ้าเหรอ
พี่อ่ะโดนแทงด้วยเพราะว่ามันขึ้นติ๊กถูก
ข้อมูลจากผู้ใหญ่บ้านนะมีคนเข้ามาบ้านกูหนึ่งคนมาทำอะไรก็ไม่รู้แต่ว่ากูยังรอดอยู่สบายตูดอยู่น่าเป็นย่าแหละที่เข้ามาใช่ไหมและความสามารถของผมก็คือไปแอบสอดส่องดูแลได้แล้วผมก็ไปส่องบ้านคนคนหนึ่งแล้วคนคนนั้นน่าจะเป็นตำรวจเป็นคนเดียวกับที่มากั้นกูในคืนแรกด้วย
คือมึงกำลังขู่คนนั้นเหรอ
ใช่ไอคนนั้นเนี่ยมันทำผมทรงรีเจนต์กูใบให้แค่นี้เลยอ่ะ
โอ้ยไอ้ป่ะ
ไม่ได้ครับผมเป็นหมอครับ
ไม่ฟันมันไม่เหยินฟันมันไม่เหยิน
บ้านญาติเมื่อวานครับ
เฮ้ย
แล้วมีการคนบ้าน
แล้ววินอ่ะวินไปไหน
ขับมอไซค์
ผมอยู่บ้าน
ใช่เหรอไม่ออกไปไหนเอาดีๆถามอีกรอบถามอีกรอบให้โอกาสพูด
ไม่อยู่บ้านเลยอยู่บ้านเลย
แล้ว
ยิ้มทำไมน้องยิ้มทำไมอ่ะ
แล้วJAIRAWไปไหนไหมครับ
ผมอยู่บ้านครับ
ผมสงสัยเนี่ยผมม่วงอ่ะม่วงก็โคตรน่าสงสัยอ่ะ
ไอ้ม่วงไม่พูดเลยเลย
ไอ้นนท์มึงทำอะไรเนี่ยเก็บข้อมูลอยู่เหรอ
ขอโหวตเลยครับ
ไม่ทันกูว่ากูน่าจะแตกแล้วผมส่องไอ้นนท์หน่อยละ แสดงว่าตอนนี้ถ้าข้อมูลทั้งหมด มีความที่เกี่ยวข้องกัน ก็ ย่าฟูคาดะน่าจะเป็นหมอที่มาดูแลเราส่วนJAIRAWเนี่ยเป็นตำรวจที่มา กันหน้าบ้านเราไม่ให้กูออกไปข้างนอกแต่คนที่น่าสงสัยก็จะมี5คนนี้ โอเค ไป สอดส่องดูแลไอ้นนท์อย่างไหน ดูหน่อยพื้นหญ้าเป็นยังไง ไอ้นนท์ก็มีโอกาสที่จะเป็น2โลนี้นะครับความสามารถของเราก็คือจะโชว์โลขึ้นมา2โลแล้วเราก็ต้องตัดสินใจเอาว่ามันจะเป็น2โลไหน
กูว่าชัดเจน กูขอฟันตรงนี้
อ่ะ ว่ามา
เอาง่ายๆผมปกป้องถูกคนอีกแล้วคืนนี้พี่ไอ้โดนแทง
จริงครับมีคนเข้าบ้านผมครับ
ไอ้โดนแทงคืนนี้เหรอเมื่อคืน
ใช่คืนนี้เลยเมื่อคืนเลยโดนแทงผมไป
แต่ผมไม่มีใครแทงผมนะครับ
มันขึ้นติ๊กถูกไงเพราะว่าถ้ามันพลาดมันจะกากบาท
ไอ้
คนบ้าไหมเนี่ยอันนี้ยากเป็นคนบ้าหรือเปล่า
แต่ถ้าผมเป็นบ้านี่แสดงว่าไม่มีใครไปบ้านพวกนั้นหรอมันน่าคิดเหมือนกันนะถ้าเป็นบ้า
เอ้ยถ้างั้นJAIRAWนี่มึงเป็นตำรวจปะกูอยากรู้แค่นี้เลยถ้ามึงเป็นตำรวจทุกอย่างลงล็อกเลย เอาจริงเอาจริงถ้ามึงเป็นตำรวจทุกอย่างลงล็อกเลย
กูเป็นเอลวิส
มึงเป็นตำรวจหรือว่าเพื่อน
ไม่แต่ตอนเนี้ยกูอยากได้ยินไอ้นนท์วิเคราะห์ก่อนไอ้นนท์มึงช่วยพูดสักอย่าง
ไม่นนท์มันเป็นตัวแดงมันไม่พูดอยู่แล้ว
มีใบซาสี
มีอะไรจะบอกลาก่อนไหม
ไม่พี่เป็นคนสาดสีแล้วพี่
เอาไปหนึ่งโหวตก่อน
ตอนแรกพี่ไปสาดสีไอเคคืนแรกอ่ะพี่ไปสาดสีไอเคโลเฮียนี่มันเป็นโลเล่นยังไงกูยังไม่รู้เลยเนี่ย
อ๋อมึงสาดสีได้เหรอ
เออมันสาดสีได้
สาดสีแล้วไม่ได้เห็นรอย
คือฆาตกรนะ
แล้วมึงรู้ไหมว่าโลสาดสีเนี่ยมันคือโลฆาตกรมันคือโลแดง
พี่มันคือฆาตกรพี่
เออโลสาดสีมันคือโลฆาตกร
ไม่ใช่มันสาดแล้วมันไม่ตายเลยไม่หรอ
ตายมันสามารถสาดได้แล้วก็เข้าไปฆ่าได้สาดสีคือการป้ายสี
อาจจะเป็น protect ไง protect ใส่ยาหมอไปช่วยรักษาอย่างเงี้ยป่ะ
เขาเฉลยขนาดนั้นคุณรออะไรครับ
ตอนแรกพี่สาดใส่เคไงตอนแรกอะลองเช็คดู
ไว้ไปลองเกมหน้านะเพื่อน
จะตายไหม
ในฐานะที่กูเป็นผู้ใหญ่บ้านกูขอลุมประชาทันมึง กูจะให้อภัยมึงแล้วกันแต่ว่ามึงโดนหกแล้วตอนนี้
ไม่รอดแล้ว
หาข่าวต่อ
กูจะให้อภัยมึงกูให้อภัยมึง
ได้ไงวะ
แต่ว่าคนอื่นไม่ให้อภัยว่ะโทษที
ไอ้เหี้ย6คนมันไม่รอดแล้วแหม เฮียเด็กก็รู้ว่าผิดหรือเปล่า
ลาก่อนเพื่อน
เนี่ยแดงเถือกไอ้สัตว์
เรียบร้อย
แดงขนาดนี้
เปล่าคือเนี่ย ไม่มีหรอกครับพี่ค่าแต่ตายแล้ว
แปลกๆนะบ้านข้างเนี่ยต้องแอบดูแล้ว
ตอนนี้ไอ้นนท์อ่ะ1คนละเราคิดก่อนJAIRAWน่าจะคนดีย่าน่าจะดี ไอ้นี่อัพเตอร์หัว low grade นี่ไม่ชัวร์ว่ะ ขอสอดส่องหน่อยครับ low grade วิน low grade เฮ้ยเฮียกูตายแล้ว ยัง
<laughs>
ถ้า low grade ขึ้นเป็น โหน่ากลัวเนี่ยนึกว่าตายเมื่อกี้ ไอ้เชี่ย ไม่มีแดงด้วย สนิทหรือไม่ก็ เป็นตัวแดงอีกหนึ่งหรอมีโอกาสนะเนี่ย มีโอกาสจัดเลยเนี่ย
แม่งมาบ้านกู3ตัวโอ้โห แล้วแม่งก็มีคนมาจิ้มกูจิ้มเสร็จมีคนมาชุบกูต่อ
มาบ้านพี่3ตัวแทงกี่รอบอะไรกี่รอบ
มีตำรวจ1คนแรกคนที่2แทงคนที่3ชุบ
ถ้างั้นก็แสดงว่าแทงมาแค่1
เมื่อคืนมีคนมาบ้านผม1คนน่าจะมาปกป้องวะถ้างั้นแปลว่าหมอน่าจะเหลืออยู่2
หมอก็ยังเหลือผมกับพี่ไอ้ผมมาไปบ้านพี่เคเมื่อคืนแต่ว่ามันไม่มีใครไปฆ่าพี่ก็เลยเป็นกากบาท
แล้วแปลว่าไอซ์เนี่ยไปปกป้องอีกคนหนึ่ง
พี่ตังใช่พี่ตังโดนแทงโดนล็อก
หมายความว่าตอนนี้คนที่น่าสงสัยมากที่สุดก็จะมีสีเขียวกับ วิน2คนเพราะว่า JAIRAW เป็นตำรวจ
สีเขียวออกไม่ได้พี่ผมโดนตำรวจล็อกไง1ครั้งออกไม่ได้แล้ว2คือโดนแทง3คือโดนชุบสรุปผมอยู่แต่ในบ้านไง
อันนั้นก็เหลือคนเดียวแล้วสินะวิน
ถ้าเรารู้ตำรวจแล้วก็นะเราก็จะรู้ฆาตกร
มันก็เหลือวินคนเดียวแล้วสินะ
ผมเทสี
ดูรอยเท้านะ แล้วใครไปไหนนะ
JAIRAW ไปบ้านพี่ตัง
วินเป็นตัวดูรอยเท้าใช่ไหม
ใช่
แต่ว่ามันสีแดงใช่ปะ
อุ้ย
ไม่ได้
เฮ้ย
ผมขอ เอาชื่อคุณปู่เป็นเดิมพันเลยวินเป็นฆาตกรชัวร์ถ้าโหวตวินแล้ววินไม่ได้เป็นฆาตกรรอบหน้ามึงเอาผู้ใหญ่บ้านคนนี้ออกจากหมู่บ้านมึงไปได้เลย
จริงผู้ใหญ่บ้านมีมูลน่าเชื่อถือ
บอกเลย
เดี๋ยว
ไม่มึงจะเท่แล้ว
มันคืออะไรที่มั่นใจว่าผมเป็นอ่ะ
โอ้พูดไปชัดแล้ววินด้วย
ที่มั่นใจก็เพราะมันมี3คนไงวินที่ต้องมาบ้านกูแล้วนึกออกป่ะแล้วมันรู้แล้วไงว่าเป็นใคร
ผมมาเป็นนักสืบผมเป็น investigator แล้วผมไปส่องบ้านวินวินขึ้นมา2 role เป็น snitch กับตัวสังเกตรอยเท้าแล้ววินบอกมาว่าวินเป็นตัวสังเกตรอยเท้าแล้วตัวสังเกตรอยเท้ามันขึ้นเป็นสีแดงอยู่ตอนนี้ วินเป็นฆาตกร 100% ลาก่อย ลาก่อยน้อง
พี่น้องไม่ได้ช่วยอะไรกูเลย
ไอ้
ผู้ใหญ่บ้านของจริง
ผู้ใหญ่บ้านเขาเล่นอย่างนี้